กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในโลกโปเกมอนทวีปไทยแลนด์ มีเรื่องเล่าของสองโปเกมอนในตำนาน เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและพระอาทิตย์ที่ชื่อว่าพญาครุฑ และเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและพระจันทร์ที่ชื่อว่าพญานาค พญาครุฑเป็นโปเกมอนนกสีแดงที่มีความสง่างาม บางคนเรียกว่าเป็นเทพเจ้าผู้ปกป้อง บางคนก็เรียกว่าเป็นอวตารของพระอาทิตย์ ปกติแล้วพญาครุฑจะอยู่บนท้องฟ้า แต่ทุกครั้งที่มันเข้าใกล้ผืนดิน ก็จะทำให้เกิดความร้อนทวีความรุนแรงมากขึ้น จนทำให้สิ่งมีชีวิตหลายตัวไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย ในอีกมุมมองหนึ่งพญานาคถูกเปรียบเทียบดั่งเทพเจ้ามังกรแห่งท้องทะเล หากเราบอกว่าพญาครุฑอยู่บนท้องฟ้า พญานาคก็จะหลับไหลอยู่ใต้พื้นทะเล โปเกมอนตัวนี้เป็นผู้ปกป้องธรรมชาติ สามารถเรียกน้ำมาชำระล้างความชั่วร้าย และในขณะเดียวกันก็เป็นตัวแทนระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็โลกใต้พิภพอีกด้วย เช่นเดียวกันพญานาคที่ตื่นจากการหลับไหลก็จะเข้าใกล้พื้นดิน แล้วก็จะเรียกฝนฟ้าคะนอง บางครั้งถึงขนาดทำให้น้ำท่วม เราสามารถพยากรณ์การมาของพญานาคได้จากการดูพระจันทร์เต็มดวง ถึงแม้ทั้งสองจะเป็นเทพเจ้าผู้ปกป้องเหมือนกัน แต่ด้วยหน้าที่และความสามารถเฉพาะตัว ก็ทำให้เทพทั้งสองตัวนี้ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ทุกครั้งที่พญาครุฑออกมา ก็จะทำให้เกิดแดดร้อนจนเกินไป และทุกครั้งที่พญานาคออกมา ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วม แต่สิ่งที่ย้อนแย้งก็คือวัฏจักรนี่แหละ เป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต อิทธิฤทธิ์ของโปเกมอนทั้งสองนำความเจริญมาสู่ผืนแผ่นดิน แน่นอนว่าเทรนเนอร์ในทวีปไทยแลนด์ก็ได้ก่อตั้งรูปปั้น แล้วก็สถานที่บูชาโปเกมอนเหล่านี้ไว้ มีเทศกาลสำคัญเพื่อไว้บูชาเทพเจ้าแห่งไฟและน้ำ กลางวันและกลางคืน เพียงแต่ว่าสมดุลแห่งชาติอันนี้กำลังถูกทำลาย เมื่อเทคโนโลยีและการเติบโตของวัฒนธรรมมนุษย์ทำให้เกิดศัตรูร้ายตัวใหม่ พลังอันชั่วร้ายที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ โมหะ ราคะ และโทสะของโลกมนุษย์ทำให้เกิดมลพิษทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ เป็นพิษร้ายซึ่งทำลายชีวิตทุกอย่าง ชะตากรรมของชีวิตในทวีปไทยแลนด์จะเป็นอย่างไร ภัยอันตรายใหม่จะยิ่งใหญ่แค่ไหน และโปเกมอนในตำนานดุจเทพของเราจะสามารถรักษาสมดุลแห่งธรรมชาติได้หรือไม่ โปรดติดตามในโปเกม่อนภาคใหม่ pokemon Sky and Sea